โทรศัพท์อะไรเนี่ยมันจะเป็นเลิศกว่าตอนนี้
Coming soon
ที่มันขึ้นว่า I ทั้งหลายแหละ
ค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือว่ายิ่งคนไหนนะคะ เป็น ลูกค้า Herbal Sim
ค่ะ
ลูกค้า Herbal Sim
เป็นยังไงคะ
แล้วเป็นสมาชิกด้วย
แล้วยังไงล่ะคะ ได้รับผลประโยชน์อะไรมากมายเหรอคะ
ก็ได้ส่วนลดด้วย
ได้ส่วนลดจากการ ต้องดูเท่านั้นแหละ จะมีมาให้ดูเมื่อไหร่เนี่ยเทปหน้าฉันจะเห็นไหมเนี่ย
ได้ส่วนลด ได้ส่วนลดด้วยนะคะ ในระดับหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว จะพยายามรีบเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้
ค่ะ
นะคะ สามารถสั่งซื้อได้
นี่เรียกน้ำย่อยมากเลยนะแต่แล้วตอนนี้
ค่ะ ท่านผู้ชมต้องชอบแน่ๆแล้วเพราะปลังเห็นปลังก็โอ้โห ชอบมาก
ไปเจอมาไม่สนเจิ้นนะ ไม่เอานะ สนเจิ้นจีนๆอะไรอย่างงี้ใช้3 วันทิ้งพังอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
<laughs> อ๋อเหรอคะ ค่ะอันนี้ ของทางไกลๆ
ไกลๆหน่อยนะ รับประกันคุณภาพโดยเจ๊ปรางค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> น้อยๆหน่อยเจ๊เดี๋ยวรอให้เอาของมาดูก่อนเผื่อใครสนใจนะคะ อย่าลืมติดตามให้ได้เลยนะคะอย่าลืมติดตามให้ได้น่าจะภายในสัปดาห์ที่
ค่ะ ค่ะ ไม่ลืมแน่นอนอยากเห็น สัก2 สัปดาห์เนาะ
น่าจะสัปดาห์ที่2ของเดือนมกรา
ได้เลย
นะคะ
อย่าโกหกน้องละกัน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทิ้งท้ายด้วย VTR สวยๆนะคะ ภาพ บรรยากาศสวยๆของบ้านหลังนี้
ถือซะว่าเป็นมิวสิกวิดีโอให้ผู้ชมละกันดูแล้วเจริญหูเจริญตา
อาจได้ค่ะเดี๋ยวก็ คุณอ้อยจะเดินเป็น music นะคะ
บ้าจริงไม่มาไม่ใช่คาราโอเกะ
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะเปิดเพลงแล้วก็มีคุณอ้อยเดินเป็น music ชี้นกชมไม้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ก็สำหรับเปิดศักราชเนี้ยเราจะพยายามเปลี่ยนไปทุกรูปแบบให้ท่านผู้ชมไม่เบื่อเราเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณเสื้อผ้าหน้าผมจาก
หอมกลิ่นปลอม
สถานที่สวยๆโรแมนติกโรแมนติกจาก
ค่ะ บ้านห่วงรุนราชพร้าว11โอ้แต่อย่าไปบอก
บ้านห่วงอรุณ7
นานเลยค่ะ พูดไปก็งั้นค่ะ อดเข้ามาดูแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้ดูรายการเราไม่มีทางได้เข้ามาแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ สถานที่สวยๆวิวโรแมนติกนะคะ จากบ้าน
ห่วงอรุณ
ห่วงอรุณ 7นะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ เป็นสไตล์ไม้ wood เป็น Westwood อะไรอย่างนี้ค่ะ เดินเข้ามาในห้องนี้เนี่ยน้องอยากจะนอน ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นอนไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่เป็นห้องน้ำปั๊ด ตายแล้ว มี บรรยากาศไม่น่าจะใช่ห้องน้ำนะ แต่ขอ confirm ว่า this is a toilet คุณผู้ชมคะ toilet จริงๆเลย ในขณะที่บางคนเนี่ยเข้าห้องน้ำอยู่ อาจจะมีบางคนต้องนั่งรอนะคะ คุณผู้ชมเขาถึงต้องมี <laughs> นั่งรออีกคนเท่านั้นแหละ นั่งรอทำไมก็ไม่รู้ตรงเนี้ย ไม่เข้าใจแต่สวยเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งมากตายแล้วสวยจังเลยอ่ะเป็นคนรักไม้อ่ะคุณผู้ชมเราไปดูแอบไปดูห้องอื่นๆกันดีกว่า ฮั่นแน่ฮั่นแน่ อันนี้นี่ถือเป็น มุมนะ รับแขกของที่บ้านนี้นะคะ นี่ยังเปิดไฟไม่หมดนะ คุณผู้ชมขายังเปิดไฟไม่หมด ไม่เอา เปิดหมดเดี๋ยวเห็นหมด เดี๋ยวมาถูกทาง ทุกอย่างจะเป็นสีไม้หมดเลยโอ๊ยเลิศอะชอบพื้นฐานน้องเป็นคนชอบไม้อยู่แล้วน้องก็ยิ่งชอบไปใหญ่เลย ได้แล้ววิธีการวางนะคะ ไม้แต่ละอันนี่นะคะ แกะสลักนู่นนี่นั่นนะ เลิศไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร ขออนุญาตไปนั่งตรงนั้นได้ไหมฉันจะไปหาบ ฉันจะเป็นเทพีหาบเงินหาบทอง ตามฉันมาสิตากล้อง คุณผู้ชมคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ที่นั่งรับแขกจิบๆเล็กๆ คุณผู้ชมอาจจะแบบเอ๊ะ สิวมา เธอจะเป็นเทพีหาบเงินหาบทองเหรอ ใช่ค่ะ บริสุทธิ์อะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เลยมาหาบเงินหาบทองได้อะไรอย่างนี้ ดูแล้วเนี่ยทุกอย่างกลมกลืนเข้ากันหมดเลยค่ะ ยกเว้นสิ่งเดียวที่ไม่เข้าพวก <laughs> หยิบให้ดู <laughs> ฮูลาฮูปค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจ้าของบ้านที่นี่ต้องออกกำลังกายนะคะ ฝึกออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ทุกวันจึงมีฮูลาฮูปอยู่ตรงแถวๆนี้นะคะ จริงๆแล้วคงจะใส่ใจสุขภาพมากนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย Herbal Slim Herbal Variety ของเราเนี่ยคงไม่ได้มาที่นี่แน่นอนใส่ใจสุขภาพ มีฮูลาฮูปขนาดนี้นะคะ ไปไปมาๆฮูลาฮูปก็เข้าเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็เป็นแบบเป็นลายดอกไม้นะ เข้ากับลายๆพวกนี้นะอ๋อเลิศฮูลาฮูปยังเป็นซื้อมาเป็นอย่างนี้เลย ดูสิเสาอะไรจะใหญ่ขนาดนี้
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะพี่แปมขอบคุณคุณผู้ชมที่ยังดูรายการของเราอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไม่ขอบคุณใครเลยเหรอ
ไม่พอบอกไม่เดี๋ยวพอบอกเสร็จนึกไม่ออกสวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนพอบอก ก็คือเอาที่สัมภาษณ์พี่สิงห์มา
โอ้ อกคิดถึงคิดถึงคนหนึ่งนอนวันนอนให้ไฟ ฝันเห็นดวงจันทร์งามแจ่มฟ้า โอ้อกคิดถึง คิดถึงคนหนึ่งนอนวัน นอนให้ไฟ ฝัน